สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบเมื่อความเหนื่อยความล้าสะสมมากๆต่อให้ร่างกายแข็งแกร่งขนาดไหนก็ไม่สามารถทนได้ทั้งแม่อังมีโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าเอ็นดูคุณกาดปกติเวลาพ่อขับจะไม่หลับเลยจะคุยเป็นเพื่อนพ่อวันนี้พลังหมดขอชาร์จแบตแป๊บนะครับสู้ๆแฮชแท็กรักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดไรอัลกาจบัณฑิตเมื่อลูกชายแห่งชาติโหมงานหนักจากข้อความนี้แสดงว่านี่คือการหลับครั้งแรกของลูกชายแห่งชาติก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติสำหรับใครก็ตามที่ล้าเหนื่อยและเมื่อยก็ต้องเป็นแบบนี้ล่ะครับก็ขอให้น้องชาร์จแบตให้เต็มที่ในวันที่สิบเก้านี้น้องมีงานหนักรออยู่สองงานในวันเดียวกันและระยะทางสุดไกลอีกด้วยนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับปิดท้ายด้วยวลีเด็ดวลีนี้นะครับน้องโพสต์ไว้ดังนี้อย่าไปตั้งกฎกับชีวิตเยอะใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอไรอัลกาจบัณฑิตสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ